สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่น้องป่องไป วันนี้มีแดดเลยค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ สวีเดนคนิปสตาอุปซอลา สิบเขาอุปซอลาพี่น้อง วันนี้วันจันทร์แม่นบ่ หลงวันนี้แหละวันหยุดหยุดยายพรนะพี่น้อง แต่ว่าในงานเสาร์อาทิตย์เนาะวันนี้วันจันทร์ล่ะ เข้าเมืองพี่น้อง เพราะว่าหยุดงานนะคะทำงานเสาร์อาทิตย์ก็หยุดจันทร์อังคารแล้วก็ไปทำพุธพฤหัสศุกร์ วันนี้มีแดดค่ะก็เลย เข้าเมืองไปเลาะค่ะพี่น้องพาเลาะเบิ่งวิวบรรยากาศดีๆแต่ดอกไม้บ่ทันได้ออกดอกดอกค่ะแถวนี้ โอ้ย ปีนี้สิมีเห็ดบ่พี่น้องอันหิมะมันคือเบิดเร็วแถวมันเบิดละแหม่ ปกติสงกรานต์อุปแม่นเมษามันยังขาวๆอยู่เด้ เออปีที่แล้วดอกไอ้ดอกไม้ ซัมเมอร์ขึ้นแต่ว่าหิมะยังบ่เบิดเลย นี่ เห็นบ่ดินแห้งๆอยู่จ้า พี่น้อง เดี๋ยวเข้าเมืองด้วยกันนะคะโอ้ยมาซื้อของดิพี่น้องโอเค ดีป่ะยี่ห้อ คอเกตนะคะ สิบบาท เป็นแปรงฟัน โอ้ยหอมแต่ อืม น่ารัก โดนัท หอมบ่นี่ อืมมันก็หอมอยู่นะ โดนัท พี่น้องโดนัท สบู่สบู่โดนัท ขนมเลย มีหลายแบบพี่น้องสบู่เป็นโดนัท <laughs> นี่แบบนี้ใช่ไหมอันนี้ถูตัวหรือว่าถูอะไรเนี่ย กลิ่นเหมือนสบู่ นกแก้วบ้านเราเลย มา ชอบอันนี้อ่ะหอม เนี่ย หอมหอมเลยนี่เฮ้ย ยี่เก้าอันนี้สิบเก้า แพงแพง อืม โอ้อันนี้นี้อันนี้เอานี้อันนี้นี้ไปเติม เจ็ดร้อยมิลลิลิตร เจ็ดร้อยเป็นไง อืม พอแล้ว อุ้ย <laughs> คือขายดีแท้ ยายย้อมผมแม่พี่น้องเกลี้ยงเลย ทำไมเกลี้ยงอย่างเงี้ย อุ้ยเอ็มจี โอ้ย ขาดตลาดว่ะพี่น้อง ไม่ได้ลดราคาเด้ล่ะราคาเต็มอยู่เด้ ติตา เอ็มตี ขายดีแท้ของขาดตลาดติ โอ้ย ที่หอนั่นละเฮาใส่
Kostar de? Gick över för sextionio.
ของแต่งบ้านพี่น้อง งามบ่ งามละ ผ้าม่านไหม ผ้าม่าน ลายนี้งามบาง อันนี้ผ้าม่านนะคะ ของแต่งบ้าน สวยๆ นี่นะคะ แจกันนะ เบิ่งราคาดูพี่น้องสามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่า สวยด้วย อันนี้สวยแก้ว เจ็ดสิบ งามเนาะ อันนี้ก็งามพี่น้องแจกันนี่สวย ปาดราคา <laughs> เกือบพัน ราคาเกือบพันบาทพี่น้อง กรอบรูป หืม
Uppsala.
รูปภาพสวยเดี๋ยวอันนี้สต็อก โฮล์ม
Nej, den här var inte Highland Garden. Var är det någonstans?
แค่สต็อกโฮล์ม
Ja, Stockholm.
อืม อันนี้โคมไฟ อันนี้คืออะไร เครื่องหอม เทียนหอมพี่น้อง เทียนหอมงามไหมอืมหอมอยู่ เทียนหอมที่ไปจุดนะ ใช่ไหมอาสบู่เหรอ Soap
Ja,
or for smell good.
Doftljus. Smell good.
อืมโอ้ขวดละพันคุณพี่น้อง
Mm, dyrt. För den här.
อันนี้ same อ่ะ อันนี้ candle
Two for thirty cheap.
โอ้
Där också.
สองพอสามสิบพี่น้อง หอมบ่นี่ เอาไปติดไอ้นั่นน่ะ เอาไปจุดที่แม่พิมพ์มาอันเดียว smell good โอ้แผนกนี่เป็นเทียนหอมตัวพี่น้อง เครื่องหอม เอามาดูสิ สวยๆเลยค่ะ อันนี้ก็เทียนนะคะ อันนี้ก็เทียนพี่น้อง เทียน งาม โอ้ยรูปร่างแบบนี้ก็สวยดีเนาะ เนี่ย สวยดี น่ารักดี มีหลายสีให้เลือก อ่า พวกนี้ก็จะเป็นกระดาษพี่น้อง กระดาษแบบว่าเวลางานปาร์ตี้อะไรเงี้ย อ่า เนี่ยสวย ดูสิ สวยสวย สวยค่ะ งาม หอมแม้แผนกนี่ หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วยจ้ะ นี่หอมหอมเนี่ย หอมหอมกลิ่นหอมมากเลยพี่น้อง สวยมาก